สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นเครื่องย่อยกิ่งนะครับยันม่านะครับ เบนซิน 5.8 แรงนะครับตัวนี้เดินหน้าได้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นใช้งานน้อยนะครับเพราะว่าเขาย่อยฟางมานะครับไม่ได้ย่อยกิ่งไม้นะครับ แต่ว่าบ้านเราก็นำมาใช้ย่อยกิ่งได้นะครับ กิ่งไม้สดนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ ไม้สดก็ย่อยเอาไปทำปุ๋ยได้นะครับพี่ ทุกอย่างใช้งานพร้อมใช้งานแล้วนะครับยางก็ไม่เสียนะครับ ทุกระบบใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ผมล้างนะครับ ภาพใช้ได้เลยนะครับสวยนะครับ CL18 นะครับ VJ นะครับ บ้านเขาใช้งานน้อยนะครับเพราะว่าใช้ย่อยฟางอย่างเดียวนะครับ ใบมีดยังแจ๋วเลยนะครับ เดินหน้าได้นะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ เครื่องเบนซิน 5.8 แรงนะครับ OTV รุ่นใหม่แล้วนะครับยันม่านะครับ ใช้ย่อยกิ่งได้เลยนะครับญี่ปุ่นใช้งานมาน้อยนะครับเพราะว่าเขาใช้ย่อยฟางมานะครับ